ทำธุรกิจสามารถใส่ในเรซูเม่ได้ไหมคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ถ้าคิดว่าจะใส่กรณีไหนบ้างที่เราควรที่จะต้องใส่ กรณีแรกเลยนะคะ ก็คือธุรกิจที่เราทำนะคะ หรือว่าช่วยที่บ้านหรือว่าที่เคยมีอะไรอย่างเงี้ย มันเกี่ยวข้องตำแหน่งงานที่เราทำเนี่ยมันเกี่ยวข้องแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมโยงกับงานในตำแหน่งใหม่ที่เรากำลังจะไปสมัครได้คำว่าเกี่ยวข้องในที่นี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งงานที่เราทำหรือว่าทักษะในงานที่เราได้จากการทำธุรกิจนั้น ก็ให้เอามาใส่ค่ะ ส่วนในกรณีที่ไม่ใส่นะคะ ก็คือรู้สึกว่าวิเคราะห์แล้วนะคะ หลังจากดูข้อมูลแล้วเออมันไม่ได้เกี่ยวข้องเลย แล้วอีกอย่างก็คือทำน้อยมากๆอย่าไปใส่ดีกว่า เพราะถ้าหากว่าใส่ลงไปเดี๋ยวเขาก็จะถามอีกว่าอ้าวแล้วทำไมน้องทำแป๊บเดียวน้องก็ล้มเลิกแล้วว่ะอย่างนี้น้องจะเป็นคนที่มีความตั้งใจจริงปะเนี่ยน้องเป็นคนแบบเออเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยอย่าลืมไปลองวิเคราะห์พิจารณาประสบการณ์ของตัวเอง แล้วก็ลองดูว่าตัวเองเนี่ยควรใส่หรือไม่ควรใส่ค่ะ